สวัสดีค่ะ IceCrystal Miz Channel นะคะ แล้ววันนี้เราจะมาทำการรีวิวเบสห่างหายไปนานนะคะกับคลิปในช่อง IceCrystal Miz Channel นั้นหลายๆคนคงจะคิดว่าช่องนี้ร้างไปแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมามิกไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ วันนี้น้องมิกก็กลับมาอีกครั้งนะคะ กับการรีวิวเบสตัวนี้ นี่นะคะก็เบสจากทางแบรนด์ Sire นะคะ ก่อนอื่นเลยมิกต้องขอขอบคุณทาง Sire นะคะ ที่ส่งเบสตัวนี้มาให้มิกได้รีวิว เบสตัวนี้นะคะ เป็นเบสจากทางแบรนด์ Sire ที่มีชื่อรุ่นว่า V3 Beauty นั่นเองค่ะ ตัวของมันก็จะเป็นสีดำสวยๆ สี่สายแบบนี้ จะเห็นว่าทางลำตัวของมันเนี่ยเป็นเงาเงาแบบว่าสะท้อนไฟด้วย ซึ่งเบส Sire Marcus Miller V3 Beauty ตัวนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 9,990 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังคุณสมบัติของมันดีกว่าว่าทำไมมันถึงได้เป็นตัวที่ราคาย่อมเยาแต่น่าเก็บไว้มากๆนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเจ้าเบส Sire V3 Beauty ตัวนี้นะคะเขาทำเหมือนมาเป็นรุ่นทดลองให้กับชาวเอเชียนะคะ เพราะว่าเบสตัวนี้เนี่ยทำออกมาเพียงแค่ 200 ตัวเท่านั้น และไม่มีขายทางหน้าเว็บ USA นะคะ หมายความว่าในเอเชียมีแค่ 200 ตัวเท่านั้นจ้า ซึ่งคุณภาพของมันเนี่ยมิกบอกเลยเลยว่าเทียบเท่ากับตัว top ๆอย่างเช่นเจ้า V10 ที่อยู่ด้านหลังตัวนี้นะคะ มีอะไรหลายอย่างคล้ายกันมาก ในราคาเพียงหลักพันเท่านั้น ทางด้านตัว body เนี่ยเขาบอกว่าเป็นไม้ poplar ส่วนทางด้านคอเบสนะคะ เป็นไม้ Canadian Hard Maple แล้วก็ตัว fingerboard เนี่ยเป็น Bolivia Rosewood นะคะ ถ้าใครที่มีความรู้ทางด้านไม้จากตัวเบสก็ช่วยคอมเมนต์บอกคุณสมบัติหน่อยนะว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงเพราะว่าทางด้านนี้มิกลงรายละเอียดลึกไม่ได้จริง ๆ ค่ะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะมีเพียงแค่ 4 สายเท่านั้น น้ำหนักก็จะเบามากๆ อย่างที่บอกไปว่าตรงตัว body เนี่ยเป็นสีดำเงาเคลือบ ซึ่งถ้าเอาลายนิ้วมือไปแปะนะคะ ก็จะติดเป็นรอยนิ้วมือเลย แต่ว่าสวยอยู่ เช่นเดียวกับตรงดังด้านหัวมันนะคะ ก็เงาเงาเหมือนกันทำมาได้แบบว่า match สวยมากเลยค่ะ แล้วก็พิเศษไปมากๆกว่านั้นเลยนะคะปิกอัพตรงนี้เนี่ยเป็น Big Single Type นะคะเขาบอกเขาเขียนในสเปคว่ามันคือคลาย custom pickup ซึ่งความพิเศษของ Pick Up Big Single Type เขาบอกว่ามันมีความผสมผสานของ Pick Up Jazz Bass Precision Bass แล้วก็ Humbucker อยู่นะคะ ใน 3 ตัวรวมเป็น Pick Up อันเดียวกันนะคะ บอกเลยว่า โอ้โห คุ้มมากๆ ปรับได้กว้าง แนวเสียงที่ออกมาเนี่ยครอบคลุมจักรวาลแน่นอนค่ะเจ้าตัวนี้ ส่วนทางด้านแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เขาบอกว่ามันคือ Marcus Miller Heritage 3 นะคะ มาพร้อมกับ ตัวปรับ middle ที่มี2 volume อะตรงเนี้ยมันจะมี 2 ปุ่มให้ปรับนะคะ ในตัวเดียวกันปรับเป็น mid low กับ mid high ได้ ซึ่งในเจ้าแผงวงจรของเจ้า Sire V3 Beauty ตัวนี้นะคะ มันก็เทียบเท่ากับเบสของรุ่นพี่มันอีกหลาย ๆ ตัวเลย อย่างเช่นเจ้าตัว V10 ตัวนู้นนะคะ ก็ใช้ Marcus Miller Hurricane 3 เหมือนกัน เป็นแผงวงจรอันเดียวกัน ตัวนู้นราคาหลัก 40,000 50,000 นะแต่ตัวนี้ราคาหลักพัน เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดีกว่านะคะ ว่าเจ้าเบสตัวนี้มีลักษณะเสียงเป็นยังไงแต่บอกเลยว่าจับเสียงเปล่าแบบยังไม่ทันเสียบสายแจ็คเนี่ยรู้เลยว่าเด้งไม่แพ้แบบรุ่นพี่มันเลย ทางด้าน Sire เนี่ยมีสังเกตแล้วว่าหลายๆตัวเนี่ยคือเด้ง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  เสียงไม่มีบอร์ดนะจ๊ะ ถ้าเป็นเบสบางตัวเนี่ยเผลอๆในราคาหลักพันเนี่ยเสียงยังไม่ใสขนาดนี้เลยนะคะทุกคน อันนี้คือมิกยังไม่ทันได้ตั้ง touching อะไรนะคะ แกะกล่องออกมาก็เอามารีวิวให้ทุกคนดูเลย <laughs> เดี๋ยวเรามาลองดูรีวิวเสียงไปพร้อมๆกันดีกว่า ลืมบอกไปเลยว่าเจ้าตัวเนี้ยสามารถเล่นได้ 2 โหมดนะคะ นั่นก็คือโหมด Passive กับโหมด Active ค่ะ ซึ่งถ้าใครไปออกงานเนี่ยแล้วเกิดแบบถ่านหมดกระทันหัน เรายังมีโหมด Passive รองรับนะจ๊ะ แล้วเล่นได้เสียงดีมากด้วยมิกลองมาแล้วแต่ก่อนที่จะไปฟังเสียงของมันเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูทางด้าน volume ก่อนนะคะว่า volume ของมันเนี่ยเห็นมีหลายๆปุ่มอย่างนี้ ตอนแรกมิกก็แอบสับสนอยู่เหมือนกันนะ แต่พอดี เขาเรียกว่าศึกษามาแล้วจากตัว V10 นะคะ ก็เลยจะพอเป็นบ้างทางด้านตัวนี้ ทางด้านปุ่มต่างๆด้านนี้นะคะ ตรงปุ่มแรกเลยก็จะเป็น volume เสียงนะคะ ดังเบาอยู่ที่ตัวแรกเลย แล้วก็จะมีอีกก๊อกนึงเป็นเหมือน blend เสียงโทนนะคะ ให้เปิดเป็นโหมด Passive ได้นะคะ ซึ่งถ้าเราไม่ได้ใช้เราเล่นโหมด Active อยู่มิก็จะปิดไว้อย่างนี้นะคะ เพราะว่าเวลาเปิดมามันก็จะให้เสียงที่อุ่นๆหน่อย ไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่าแต่อันนี้มิกลองปรับเองนะคะ ตัวนี้ และทางด้านตัวถัดมานะคะ ก็จะเป็นเหมือน blend เสียงของทางปิกอัพนะคะ ซึ่งถ้าเราเลื่อนมาด้านหน้าเนี่ย มันก็จะเหมือนเราใช้ปิกอัพตัวด้านหน้า แต่ถ้าหมุนไปด้านหลังนะคะ ก็เหมือนใช้ปิกอัพทางด้านหลัง ตัวนี้ก็จะมีผลกับทาง passive มากนะคะ ถ้าเราเล่นโหมด passive เนี่ย ก็ใช้แค่ 2 ปุ่มนี้พอ แล้วถ้าเราเริ่มใช้โหมด Active นะคะ ก็จะมี 3 ปุ่มนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นแหลมกลางแล้วก็เสียงทุ้มนะคะ ตรงกลางนี่ก็จะมีอีกก๊อกหนึ่งไว้ให้เล่นได้นะคะ เป็นก็ถ้าใครที่ไม่ชินกับความปุ่มเยอะแรกๆก็อาจจะมีงงหน่อยว่าเฮ้ยมันใช้ยังไงทำไมมันดูปรับยากจังเอาจริงๆไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงจากโหมด passive ก่อนเลยแล้วกันนะคะ คราวนี้ลอง blend เสียงไปทางปิกอัพตัวด้านหลังบ้างนะคะ จะให้เสียงมันออกแหลมๆหน่อย <laughs> ขออภัยในความมือแข็งนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าไม่ได้จับเบสนานมากนะคะ อาจจะดูไม่ค่อยพลิ้วไหวนะคะ แต่เสียงที่ออกมาค่อนข้างดีเลยนะ อันนี้คือทางด้านโหมด Passive นะคะ เดี๋ยวเราลองปรับเป็น Active กันบ้างดีกว่าก็จะขออนุญาตปรับเริ่มจากการปรับเฟดไว้ทุกชิ้นเลยนะคะ คราวนี้ลองแบบลดเสียงโลลงแล้วก็เพิ่มแหลม แล้วนั่นก็คือโทนเสียงคร่าวๆนะคะ จากที่มิกลองเล่นเบสแบบเพียวๆ ไม่มีเครื่องดนตรีอะไรมาประกอบเลยนะคะ คราวนี้พามารีวิวเสียงอย่างนี้เนี่ย แล้วเดี๋ยวก็ต้องพาไปออกงานด้วยสักทีดีกว่าเนาะจะได้ดูแบบว่าใช้งานจริงได้ไหม ถือว่าแถมไปอีกคลิปหนึ่งพาไปเที่ยวออกงานกับวงตะวันด้วยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังขับรถอยู่นะคะ ให้คุณแม่เขาขับให้นะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ โอ้โห ดีใจมากที่จะได้เล่นดนตรีกับเขาบ้างแล้วนะคะ หลังจากที่รอมานานกว่า 2 ปี เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศในงาน แล้วก็พาไปดูเจ้าเบส Sire V3 Beauty ตัวนี้ด้วยนะคะ ว่าแล้วเดี๋ยวไปรอดูกันเลยจ้า แล้วเราก็มาถึงที่งานกันแล้วนะจ๊ะ วันนี้เล่นในรีสอร์ทด้วยจ้ะ ซึ่งน้องมิกชอบงานรีสอร์ทมากนะคะ และนี่ก็คือตัวเอกของเรานะคะ เดี๋ยวเราเอาไป test เสียงบนเวที ซึ่งเดี๋ยวอีกสักชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวพี่ๆเขาน่าจะมา sound check กันแล้วนะคะ น่าจะใกล้ได้เวลา sound check แล้วนะคะ เดี๋ยวมิกขออนุญาตขนอุปกรณ์ไปก่อน โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราก็ เตรียมตัวไป บนเวทีกันดีกว่านะคะ อย่าลืมที่จะปิดแมส ด้วย จะได้ social distancing ปลอดภัยไว้ก่อน อะไรมันวุ่นวายขนาดนี้ พี่เล็กสวัสดีค่ะ พี่ตีสวัสดีค่ะ พี่อาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไอพี่สวัสดีจ้า
ไม่รับไหว้
อุ๊ย
เฮ้ยหยอกหยอก
<laughs> มีคนเอาเบสเราไปเล่นแล้วนะ
ป้ายยังห้อยอยู่เลย
พี่ตีหันมาทางนี้อะ ท่าล็อกท่าล็อกท่าล็อก ป้ายยังห้อยอยู่เลยอ่ะ
ไม่ต้องออกไม่ต้องออกโชว์อย่างนี้
โชว์เข้าไปอ่ะ
โตโต้มาวัดน้ำหนักได้ประมาณเท่าไหร่
เออต้องลองสบาย โอ้โหหูดูกล้ามหูยรุ่นน้องมือกีตาร์ที่วงนะ ดูว่าเอาเบสเราไปเล่นแล้ว
เฮ้ยเบาแล้วเนี่ยเบามากเลยนะ
ลองสะพายดิลองสะพายดิ
ประมาณ3 โลนิดๆอ่ะ
อันนี้รู้ไหมว่าชื่อรุ่นอะไร
marcus miller
เฮ้ย เฮ้ย
รุ่นนี้นะเนี่ยเขาบอกเสียงดีมากนะ
เสียงดีค่ะเสียงดี
ลองดูลองดู
รีวิวหน่อย
เล่นทั้งวงอะ
ร้านเรา เอ้าหายไปไหนอ่ะ
ไม่ ไม่ โอ้ย
โอ้ยจ๋าเหมือนมือเบสงานวัดเลยอ่ะ
เสียเบิด
แล้วสะพายใช้สะพายประมาณไหน
แต่ว่าทรงมันสวยนะโอ้โหต่ำกัน
สวยดิ ประมาณ
สวยอ่ะเดี๋ยวเอาไปลองเสียงบนเวทีค่ะเดี๋ยวรอเขา sound check เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวลองบนเวที
โอเคค่ะ
บอกกันมาเลยบอกกันมาสักคำว่าทำไมเธอเปลี่ยนไป เรื่องฉันเสียใจเรื่องฉันร้องไห้เพราะเธอ เธอคิดไปเอง เรื่องราวที่เกิดทั้งหมดนี้ เพราะเราไม่มีความรักให้กัน เอาปล่อย ให้ลอยลงสู่ทะเลให้หายไป ให้มันอย่าคืนย้อนมา ทิ้งไป เพราะรักมันทำกับเราให้เสียใจ ให้ลอยไปไกลให้ไปไก ไม่มีอะไรจะเหลือทิ้งแล้วทุกอย่าง รู้แล้วครั้งนี้ รักคือตัวการ ทำคนเบิกบานให้กลายเป็นเศร้า คืนรัก
โอเคล่ะ แล้วก็จบไปนะคะกับการรีวิวเบส Sire V3 Beauty ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงชื่นชอบกันหรือไม่กับเจ้าเบสตัวนี้ ส่วนตัวนะคะมีขอยกให้เป็นลูกรักอีกตัวหนึ่งเลย เพราะว่าใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็มีความแบบ Sire อะเนาะแบรนด์เขาการันตีจริงๆนะคะสำหรับเรื่องเบสโอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบไปนะคะ ถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วเดี๋ยวมาพบกันในคลิปหน้ามิจะเอาอะไรมาลงสำหรับคลิปรีวิววันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ยังเข้ามาติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวมิขอตัวจบคลิปก่อนไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ